พวกธรรมชาติได้ฟื้นตัวขึ้นมานะก็มีหอยชนิดหนึ่งซึ่งชาวบ้านเรียกว่าหอยลิ่น เป็นหอยที่มีสภาพของ การพัฒนามาจากดึกดำบรรพ์เมื่อห้าร้อยล้านปีก่อน นะปัจจุบันนี้ หลังจากโควิดนี่ การขยายพันธุ์ของมันนี่ก็เริ่มสมบูรณ์ขึ้นมีเยอะมากในบริเวณที่เกาะห้อง ครับ ช่วงน้ำลงนี่เราจะนะ มันจะมีข้อบ้องเป็นบ้องบ้องอยู่แปดบ้อง นะ แล้วก็มันจะมีอยู่เยอะ ต้องมีวิธีการเอาออกมา ในอดีตนี่คนเอานิยมเอามาทำเป็นยำ นะ มันจะมีผนัง มันจะลงไปถึงนกบล็อกข้างนอก แรงปะทะไม่สู้ โอ้
This is crazy.
So if you eat one, you destroy like a whole history.
ปีนั่น กอลันตาก็มี แต่ก่อนกอลันตา
Yeah? Many, many.
บริเวณนี้เป็นบริเวณส่วนหนึ่งของเกาะห้อง ซึ่งช่วงน้ำลงนี่เราจะเห็นปรากฏการณ์ของหอยชนิดหนึ่ง ซึ่งในอดีตนี่เป็นอาหารของชาวบ้านในท้องถิ่น เอามายำกินอร่อยนะ มีชื่อว่าหอยลิ่น ซึ่งเป็น หอยที่มีสายพันธุ์มาจากดึกดำบรรพ์ ปัจจุบันนี้ที่นี่มีเยอะขึ้นเนื่องจาก การท่องเที่ยว ช่วงโควิดนี่มันเซฟตัวลง และก็ทำให้สายพันธุ์นี่ขยายพันธุ์ได้มากขึ้น แล้วที่เกาะห้องนี้ในมุมนั้นนี้เราก็จะเจอเกาะหอยลิ่นจำนวนมากนะ มาเกาะอยู่ตามเบ้าหิน เวลาน้ำลงนี่เราจะเจออยู่เยอะ ครับ